กินหมูกระทะกับเราไหม คนเยอะมากทุกคน วันนี้จะกินปูกันนะคะทุกคน น้องแอนจะกิน ปูนะจ๊ะ จ้า จะเอาไปย่างนะคะ กุ้งก็มีนะ กินหนวดหมึกไหมคะ น้องแอนจะเอาไปย่างเหมือนกันจ้า วันนี้จะมากินกุ้งกันนะจ๊ะ กินให้คุ้มไปเลยจ้า ขาดทุนแน่
มันมาอย่างไร แจ้งอ่ะ
กินหมูกระทะกับเราไหม คนเยอะมากทุกคน เดี๋ยวจะพามากินหอยนะคะแค่นี้ โคตรหอยเลย หอย อันนี้ก็โคตรหอย เดี๋ยวพามากินหอย ใหม่ๆสดๆจ้า น่ากินมากทุกคน อันนี้สิ่งที่อยากกินหมูกระทะร้านนี้นะคะ ร้านอาปานะคะทุกคน โคตรหอยนะคะ กินหอยไหมจ๊ะ น้องแอนจะพามากินหอย มีหยอดกระถินด้วยนะคะ หอยอันนี้โคตรอร่อย มาร้านนี้ทีไรต้องได้กินนะคะ ทุกคน หอยนางรมนะคะ
รีวิวให้เราด้วย
อืม
ไปก่อนหาตัดอันนี้ก่อนตัวนี้มาไว้เกินไปเปล่า ตัดก่อนเนาะเกินไปเนาะ
อืม
ไอ้ที่กินแล้วสุขภาพดีไม่ชอบ
ถึงสีไม่น่ากินแต่ก็อร่อยนะคะ โคตรหอยนะคะ เดี๋ยวจะกินหอยให้ดูนะวันนี้ ขออนุญาตใช้มือนะ สั่งนะคะ สั่งยำปูม้านะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ ยำปูม้านะจ๊ะ วันนี้คนเยอะมาก เต็มทุกโต๊ะ แน่นร้าน ดีนะมานั่งข้างนอกมีลม กินน้ำแข็งใสอะหวานท้อง แต่ถ้าพี่เลยกินน้องอะหวานใจนะจ๊ะ กินน้ำแข็งใสเลยแค่หวานท้อง แต่ถ้าพี่เลยกินน้องอะหวานใจนะจ๊ะ